นายกรัฐมนตรีเปิดงานแสดงสินค้าไลฟ์สไตล์และแฟชั่นของไทย Style Bangkok สองพันยี่สิบสี่ เพิ่มขีดความสามารถของผู้ประกอบการไทย ส่งเสริมสินค้าไทยก้าวเข้าสู่ตลาดโลก นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เป็นประธานพิธีเปิดงานแสดงสินค้าไลฟ์สไตล์และแฟชั่นของไทย Style Bangkok สองพันยี่สิบสี่ โดยมีนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยคณะผู้บริหารกระทรวงพาณิชย์และภาคเอกชนนำโดยนายสนั่นอังอุบลกุลประธานกรรมการสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยเข้าร่วมงาน สำหรับงานนี้จัดมาเป็นครั้งที่เจ็ดแล้วถือเป็นเวทีระดับนานาชาติที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคสำหรับสินค้าไลฟ์สไตล์แฟชั่นและงานฝีมือท้องถิ่นเป็นแหล่งหลอมรวมความคิดสร้างสรรค์และการออกแบบเป็นนวัตกรรมและพลังที่มีศักยภาพของไทย โดยสินค้าไลฟ์สไตล์และแฟชั่นของไทยเป็นส่วนสำคัญทางเศรษฐกิจไทย มี เอส เอ็ม อี คิดเป็นสัดส่วนมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อให้เกิดการจ้างงานมากกว่า สองล้านคนทั่วประเทศ ผลิตภัณฑ์เหล่านี้มีชื่อเสียงในด้านการออกแบบที่โดดเด่นคุณภาพที่เหนือกว่าพร้อมด้วยนวัตกรรมและวัสดุที่ยั่งยืนสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของผู้ประกอบการชาวไทยที่ไม่เคยหยุดที่จะตอบสนองต่อเทรนด์ของโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา งาน Style Bangkok จะเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับ เอส เอ็ม อี ผู้ประกอบการหน้าใหม่ช่างฝีมือท้องถิ่นและนักออกแบบเพื่อเพิ่มขีดความสามารถให้พวกเขาก้าวเข้าสู่ตลาดโลกได้อย่างมั่นใจตอกย้ำความมุ่งมั่นของรัฐบาลที่มุ่งส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมอย่างครอบคลุมและยั่งยืนซึ่งเป็นรากฐานสำคัญตามวาระแห่งชาติที่ได้ตั้งเป้าหมายไว้ด้านนายภูสิทธิ์รัตนกุลเสรีเริงฤทธิ์อธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศและนายสนั่นอังอุบลกุลประธานกรรมการสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยกล่าวว่าการพัฒนาสินค้าไลฟ์สไตล์และแฟชั่นสร้างสรรค์เป็นหนึ่งในแผนผลักดันสำคัญตามนโยบายส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาล มีจุดเด่นเป็นที่ยอมรับในระดับสากลทั้งด้านคุณภาพงานฝีมือความหลากหลายของวัตถุดิบและการออกแบบที่สอดแทรกด้วยอัตลักษณ์ไทย ภายในงานจะได้พบกับสินค้าไลฟ์สไตล์และแฟชั่นที่มีดีไซน์และความหลากหลายสินค้าหัตถกรรมท้องถิ่นจากผู้ส่งออกชั้นนำของไทยอาทิของขวัญของใช้ของตกแต่งบ้านเฟอร์นิเจอร์ผลิตภัณฑ์สปาและของเล่นเป็นต้น นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมพิเศษที่น่าสนใจอีกมากมายอาทิงานเสวนาองค์ความรู้ด้านตลาดตลาดออนไลน์โอกาสทางการตลาดใหม่ๆและเทรนด์สินค้าแฟชั่นนิทรรศการจัดแสดงผลงานและแฟชั่นโชว์จากโครงการพัฒนาตลาดเชิงลึกต่างๆ การจับคู่ธุรกิจเพื่อขยายเครือข่ายและเปิดโอกาสด้านความร่วมมือทางการค้า ซึ่งในปี สองพันห้าร้ หกสิบเจ็ด คาดว่าไทยจะส่งออกสินค้าไลฟ์สไตล์และแฟชั่น เป็นมูลค่ากว่า สามแสนสองหมื่นสามพัน ล้านบาท ผู้สนใจสามารถเข้าชมงานได้ในระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
I hope you all will have the opportunity to explore the exhibitions and activities that we have to show. Among them, one that promises to be particularly inspiring for me is ผ้าไทยใส่ให้สนุก Pavilion, a project initiated under the royal patronage of Her Royal Highness Princess Sirivannavari Nari Ratana Rajakanya. This project does not only promote sustainability but also aims to enhance the quality of life for all Thais.